ครูตามีคำถามค่ะ ประโยคไหนถูกต้องกันคะ ระหว่าง everyday ที่เขียนติดกันกับ everyday ที่เขียนห่างกัน ถ้าเขียนติดกัน ตัวมันเองจะเป็น adjective จะต้องตามด้วยคำนามเสมอนะคะ มันจะแปลว่าอะไรได้บ้าง แปลว่าประจำวัน แปลว่าปกติ ทั่วๆไป หรือแปลว่าทุกวันก็ได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น กิจวัตรประจำวัน เราก็จะใช้เป็น everyday routine ลุคปกติของฉันก็จะกลายเป็น everyday look ชีวิตทั่วๆไปของฉันก็จะเป็น everyday lives lifestyle ของฉันทุกๆวันก็จะเป็น everyday lifestyle everyday ที่เขียนมีช่องไฟห่างกัน มีความหมายเหมือนคำคำว่า each day ซึ่งแปลว่าทุกๆวัน บอกความถี่ความบ่อยใน tense present simple นะ ฉะนั้นเราจะบอกว่า I go to school every day every day จะต้องเขียนห่างกันแบบนี้ถึงจะถูกต้องนะคะ สรุปว่าสามารถเขียนได้ทั้งสองแบบค่ะ เว้นวรรคแบบนี้เป็น adverb of frequency บอกความถี่ความบ่อยนั้นแปลว่าทุกๆวัน ถ้าเขียนติดกันตัวมันเองจะเป็น adjective ซึ่งต้องตามด้วยคำนาม แปลว่ากิจวัตรทั่วๆไปก็ได้